โอ้ เห็นน้ำลาย
นี่แหละ
เหมือนตุ๊กตามัน
เอาแบบดาเคยกินแน่เคยกิน
บ่เคยเราบ่เคยกิน
เอาแบบเคยกินเนาะ ครั้งแรกอะไรเนี่ย
โอเค
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกะเทินคร
สวัสัดีจ้า
บ
สวัสดีจ้า
สวัสดียามแลงพี่น้องเนาะ
จ้า
น้องดาเลิกเรียนมาเลยไปหาของ แซ่บๆมาปั่นน้องอันดากินพี่น้อง
4 โมง
ไปเคยกินแน่
ก็มันมีไข่ด้วย ไข่มันเป็นแดง
เอิ้นอย่างนะ
ปูจั๊กจั่น
ปูจั๊กจั่น
ฤดูเพิ่นจะยามนี้มีขายเกลื่อนตลาดเลย โลละ120
เป็นอะไรจ้ะ
แต่ว่ามันมีแบบไข่และบ่ไข่ต้องเลือกเอาบอกเคสติ๊กเลือกบ่เป็น
นี่
เลิกมาเป็น
ไข่มัน
ให้แม่ค้าเพิ่นเลือกให้ เป็นไหนนะ
ดาแกะได้บ่เดี๋ยวพ่อแกะให้
ตัวนี้เอาไข่ออกมาข้างนอก เป็นไง
จุด
จืดๆไม่ต้องจิ้มนี่เด้
เอาพ่อแกะให้
อันนี้ก็ได้
แกะหาตัวที่มีไข่ลูก แกะอ้างพี่น้องนั้นกันตัวใดมีไข่ ครั้งแรกพี่น้อง เห็นบ่อยอยู่ในตลาดค่ะบ่เคยซื้อกิน
เยอะ
แบบนี้ อ่ะ
เห็นจักบ่อนไปหาได้เนาะบ่กินเนาะ
มันต้อง
มีไข่แน่
นี่สติ๊กมีไข่อยู่ข้างใน
อ้าวพี่น้องเลย
นี่พี่น้องไข่มันอยู่ข้างในได้น้องดาตักมาให้เบิ่ง
มีไข่ เอาทางนั้นนะ
ตรงนี้ขาวๆนี่เนื้อแหละเนาะ
เนื้อกับไข่
เนื้อขาวๆน้องดาลองตัก
บ่เคนแกะให้เบิดเลยได้บ่
ได้
มือสติ๊กอหย่างบาดบ่รู้มันเจ็บ
ไข่
ว้าว โอ้น้องอันดาโอ้พี่น้องดูไข่เต็มเลยในนี่
กระบอกคนมีไข่
กระเพาะ
ในกระบอก
กระดอง
กระบอก
ราดน้ำจิ้มเลยน้องอันดาซ่อนใส่รส
บี้เลยลูกเอ๊ะมาหัน
น้ำจิ้มซีฟู้ดคือเก่าจ้ะ
แม่ให้หนู น้องดาสิบี้เอาแบบหัน บาดมือ
นี่
นี่ไอ้คือแม่ไปได้แบบ
นี่นะลูกเอฟแบบนี้นะ
นี่
อ๋อ
ราดเอาเลยนี่เลย
เปิดทางมันออก
น้องดาเปิดทางมาเขาเปิดให้ก่อน
กันหน่อยเลย
น้องดาเปิดแบบนี้
พี่น้อง
เมนูเลอะ
ไข่
เมนูเลอะอีกแล้ว
ก็อร่อย มัน
มันบะ
ก็เครื่องของข้าวเหนียวเนี่ย
ชอบ
ไข่บะ
อู้ตัวนี้ทั้งหลาย แดงแป๊ดเลยข้างในนี่
เบา
เข้า
ตัวใหญ่นี่เด็
เต็มเลยพี่น้อง
ตัวใหญ่นี่เด็
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ค่อยลุ้น
ตัวผู้
อันน้องอันดาลูกั
ตัวใหญ่ต วใหญ่มี3ตัว1 2 3แต่ค่อยแบ่งกัน
ฮะ วัยรุ่นกันเนาะ
เขาเบิกจังใดก็บ่รู้
เนื้อเบิดได้หนิเนาะ
กินเลย
เดี๋ยวนะพี่น้อง
ว้าว
ข้าวเหนียวยัดก่อน
นี่ครับ ปูนาเลยครับ
กินคือปูนาเลย เอา
มันแค่
น่ะ ตัวแดง น้ำจิ้มได้ ถ้าคนกินแบบนี้หรือเปล่าเขากิน
จัก
กินแบบนี้แหละ น่ะไข่เพิ่น
อ่ะ
สดเลย
เนื้อเพิ่นเห็นไหมเพิ่น
นี่ปะ
โอ้ยพูดดื้อนะ
จ้า
ตักเอาเลยนะเนื้อเพิ่น
โอ้ยซ่อนเขาบ่ถึง
นี่พี่น้อง เนื้อ
ดักมัน
ซ่อนเขาบ่ถึงเนาะ
มันจะเป็น
ร้อนไม่สามารถเข้าถึงได้ <laughs> แงะขึ้น
<laughs>
ลงเลยลูกนี่ตัวนี้
นี่
บอนี่
กระดองมัน
นั่นแหละ
ปากเหนียว
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บหยามแล้วบัดนี้หยามแปลว่า
ก็ <laughs>
บ่อยๆ
เคยกิน
อู้ แบนลง
ต้นใหญ่พวก
เนื้อหวานหวาน
เนื้อค่ะบ่ หมดแล้ว
เนื้อเป็นหวานหวาน
หมดเร็วขนาดเลย
ได้กินตัวกินจักอาหารแล้วอันนี้ก็มีด้วยลูก
<laughs> เก่งเลย อ๋อตัวนี้
ไข่บ่
เต็มเลยติ๊ก
ป๊อด
<laughs> เต็มเลยเต็มเลยเดี๋ยวกินเก็บไว้ก่อนเลย
น่ากินน่ากิน
กินเลยลูก กินให้ชื่นใจหน่อย
ทนายมา
จะนายมากินน้ำ
น้องเจ้านายซาเนล <laughs> น้องต้องมา
อ๋อ
สาวป่วยแล้ว ปฏิเล่นเหาะหอบ
อ๋อ มีแต่เนื้อมัน เนาะ
เนื้อบ่ เนื้อหรือไข่
เนื้อกับไข่
อลังการ
นี่โตเพิ่น
เดี๋ยวเพิ่น
เป็นแบบนี้
กินดู ที่จะตัดเนื้อใช่ตอนเลย
ผ่านความรู้สึก
เออ
มาพี่เจ้านายมาพี่ ไปหาพี่อันดาพี่เร็ว
ไง
กินปูจั๊กจั่นมาแล้ว
เฮ้ย
เนาะ
มาถึงจังหวะทวะ
พี่กินนม
กินนมเลย
พี่กินนมอ้างเลย
อากินไหม
เห็นไหม มา
นะ
มีไข่
อ่ะอันดาเลย
คือตัวใหญ่เลย
มันไม่ไข่ มาขึ้นมา
อยากอยู่ไหน
เฮ้ย
โอ้มันก็โตใหญ่แต่
เอาหยอดตาเจ้านายด้วย นี่
แต่ว่าไปเอาซ่อนอีก
อาจารย์สั่ง
มันต้องใช้ซ่อนอ่ะ
งั้นไป
บอก ต้องใช้ช้อนแงะไข่
เอาซ่อนไปเอาซ่อน
ถูกแกะไปก่อนเนาะ
ก็เออ
เอ้ย
อันนี้เดี๋ยวไข่มาทะลุทะลวงฉีกออกมา
ตัวใหญ่ยังบรู้เราค่อยลุ้น เฮ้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 
กินได้ปู
ไม่กินไหม
นายกินไหม
นายต้องกิน นายต้องกินเนื้อ
นางกินไหม
เนื้อมัน มาฮุด เป็นอะไรได้เขาขายในตลาดเด้งอยู่ ในถาด
มื้ออื่นมีแพลน
<laughs> ใกล้แล้ว
มันยังมันนี่ มันยังมันนี่
กินไหม
กินไหม
เฮ้ยไม่ได้กินยาได้อีกเม็ดแล้วมากิน
มาซ่อนมา
<laughs>
แม่จะซ่อมมากินปูลูก
กินปู
ลูกคุณผ่านโอ้ยนึกว่าเพิ่นจะ
นอนลงนอนลง
เขาจะป้อนยาเพิ่น
ระแวงพี่น้องเพิ่นระแวงว่ามาป้อนยาเพิ่นแม่ไปเอาช้อนสิมาตักกินปู
โอ้ ย โอ้ยนอ
ตักกินปูไข่นี่นา
นึกว่าเป็นหยังซะดอก
อุ้ยซิมอ่ะ
คนละเรื่องเลย แกะเลยแกะเลย
นึกว่าเป็นหยังเสดิร์ดขึ้นซะดอกไข่
ตัวนี้ดิ
ตกใจนึกว่าไข่พุ่ง
เอ้ย หน้าหัวแล้วบาดนี้
นายกินไหม
เฮ้ย
ว่าเหลือยังสนดอก
อยู่ดีๆก็ลุกขึ้น
เป็นช้อน
เลย
นายย่านหยัง
ยาซอส
นายย่านช้อน
นายย่านหยัง
นายย่านช้อน
น้ำจิ้มราดเลย
ฤดูมัน แต่ทางเฮาบ่รู้จะไปหาทางไหนเนาะ
แม่น
มันมีที่ไปหาแถวนี้พี่น้อง
ควรจะดูบอกไงด้วยจ้ะ ไปหา
พี่น้อง FC ผู้ใดอยู่ใกล้ทะเล แนะนำมาเด้อ เหมือนคืออยากไปหาเหมือนกันครั้งหนึ่งในชีวิตเพิ่นสิเป็นอะไร
แต่ก่อน นะเพื่อนสิแนะนำอยู่ตอน แต่พี่น้องที่เคยแนะนำหันยังบ่ได้มาเบิ่งช่วงนี้
<coughs> ช่องใหม่บ่เห็นหาบ่เจอ
ช่องใหม่ก็คือยังหาบ่เจอ
อยากไปหาเบิ่งอยากรู้ว่าเพิ่นอยู่แนวใด
นายเอาไหม
น้ำไหมไข่มันแซ่บมาก
แซ่บมันเลยราดน้ำจิ้มเข้าไปเลยตักเลย
เขาไปหาคือเขาไปหาปูนี่บ่พี่น้องหรือว่าจังได
เขายัดใส่ นั่นคือหาปูนี่แหละ
เนาะ
นายหาอยู่ใส่
ไปใต้กลางคืนแบบนี้เนาะ
แม่น แต่ว่าหากเขาเอามาขายเนี่ยเขาสิอูลากอวนใหญ่เลย
มันแม่นเนาะ ยังจับเอาเหมือนกัน
แม่นบ่ จักแหละบ่รู้คือกันเดา
คือว่าเพิ่นว่าฤดูนี้ หลายเนาะ
อุ้ยหูไข่
อยากกินตรงนี้
หืม
แป๊บเดียว
กินไหม
เป็นดาป้อนหน่อยด้วยฮะ
กินปูไหม กินไหม
เฮ้ยน่ะไข่ฮะ
ยิบ
เป็นมึงเนาะ
มันบ่ฮ้อนดอกย่ามามันสิตกยับยับยับเข้ามา บ่กินสินี่ โนโนอยู่นี่ได้
โนโน่
โนอีหลีได้ตกลงไปหาแล้ว
หัวโนเด้อ
ตกลงไปพวกนั้นโนใหญ่เลยแหละ
กูดเลย
กูดเลย
เอาใส่มือ
หัวปูนหัวโนเด้อ
มันกัดได้ มันกัดนายได้
เพิ่นว่าให้เลือกตรงนี้ มันใหญ่ จะเลือกมันใหญ่
นี่ไง
ก็ตกลงเลยก็ได้
กดตกลง มันถ่ายปกติแต่ว่ามันต้องกดตกลง
อ๋อ
มันเป็น
เพิ่นให้เลือกเบิ่งตรงนี้ไอ้อันมันใหญ่ๆฮะจะเป็นตัวเมียเพิ่นว่าแต่ถ้าเป็นน้อยๆเรียวๆแบบนี้จะเป็น ตัวผู้บ่
ตัวผู้
บ่เคนก็บ่รู้กันก็เลยจับเบิ่งมาพี่น้อง
บวกกับ ตัวเมียมันสิตัวน้อย
เนาะ
ตัวผู้มันสิตัวใหญ่
อันนี้เลยจ้ะ
ตัวผู้
ตัวนี้ก็
เพิ่นแถมอันนี้
น่าจะเป็นตัวเมียติ๊กตัวใหญ่
บ่
บ่คิดเอาแต่
เบิ่งอันนี้ยาวๆบ่
เออแม่น
นั่นไอ้มันยาวๆมันจะมีอันน้อยกับอันใหญ่
ตัวนี้เพิ่นแถม
อันนี้มันสั่นเห็นไหมนี่
ตัวใหญ่นี่เพิ่นแถมมา
แต่ก็ยัง
มันแตกต่างอยู่ต่อ
แตกต่างอยู่ เลยเลือกแบบนี้มาหมดเลยแล้วก็เลือกตัวใหญ่อันน้อยแบบแถมนี่มาเดี๋ยวจะลองแกะดูสิแม่นความเพิ่นอยู่บ่เนาะ
แต่ว่าบางเทื่อเขาไปถือค่ะเพิ่นสิแยกเด้อ
แม่น
ตัวผู้กับตัวเมีย
น่ากินบ่เนื้อปูนี่
มีไข่บ่มีไข่ บ่บ่ <laughs> อิ่มนมแล้วไหมเนี่ย บ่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 
แม่นอยู่บ่
ฮะ
บัดตัวนี้คือบ่มีไข่ตัวนี้ ไข่นั่นใหญ่อยู่
บ่
บ่เคยกินเลยบ่รู้ว่าเขาเบิ่งกันจั่งใด
มันเยอะมากเลย
แกะเลยแกะไปเลย
บ่ไข่บ่
บ่ตัวนี้
มันจะเป็นตัวผู้เลย
มันจะเป็นตัวผู้เลย
เป็นน้ำ
แต่ถ้าตัวแบบนี้
ขนาดตัวมัน
สังเกตตัวแบบนี้
ฮะ
ไข่
ตัวนี้
ทำไมมันเป็น
มีไข่ป่ะ
เบิ้ลเนี่ย
มีบะ
นี่แหละ
จิ้มดูเอาตรงไหน
ตัวน้อยตัวไข่ค่ะ
ตัวน้อยเป็นไก่เลย
นี่ตัวอะไร
ตัวน้อยเป็นไข่เลย
ตัวอะไร
ตัวอะไร
ตัวน้อย
เขาเอิ้นตัวหยังนี่ ฮานาย
ปู
ปูบอกแล้ว
ปู
ปู
อ๋อ ตัวนี้เหรอกระบองแต่กระบอก
เกือบครึ่งโลไม่ได้ตัวนี้
เนาะ
<laughs>
อยากรู้
โลละ120
120
ตัวนี้เกือบหกตัวนี้60 บาทไม่มีอะไร2 โล มีเนี่ย
มัน
อ๋อมันโอ้ยยัง
เอามาหนีดู
เอาเลือกกินเลือกกิน
จำเข่าเนาะ เอาน้ำดูแม่
มันไปโก
แม่เอาน้ำดู
เมื่อกี้นี่เอามาหนีดู
เอามาหนีบัดนี้จะกินน้ำบัดนี้ กินน้ำ
แต่เราจะซื้ออยู่ค่อยเห็นตัวใหญ่โพด
ไม่ใช่เพราะ
ต้องเลือกเอา
เลือกเอาเขาเลือกบ่เป็น
ตัวใหญ่นี่
หมดแล้ว
นี่แหละสองคนเนาะ
มันยังจะตัวใหญ่
บ่
เนาะคนเลือกเบิดเลย
แสดงว่าคนเลือกตัวน้อยหมดแล้วเขารู้ว่าตัวน้อยไข่แน่
เนื้อแต่ว่าตัวใหญ่ ตัวนี้ก็
ตัวใหญ่ก็เนื้อหลายเนาะ
เนื้อมันกินจังไหน
นี่เขาไปกินเนื้อไว้บอกเขากินไข่มันบ่แม่นบอก
เมน
ไข่มันแซ่บ
เนาะ ใช่ไหมครับ
ต้องกินไข่ ถ้ากินเนื้อ บ่แซ่บเนาะ เนื้อมันเนาะ
มันเป็นอันนั้นหลาย
มันออกหวานๆ
บอกมันมีกระดูกอ่อนๆนะ
อันหยัง
ก้าง
คือแบบบางๆแบบนั้นอ่อน
มาแล้วก็จะทายหอย
อร่อย
แซ่บเนาะ
บุกินบ่ไข่ปูนี่นะแดงๆนี่นะนาย
เย็นไหม เย็นไข่ไหม
อืม
<laughs> อร่อย ตัวเองไม่กินฮะ
เปียกเลย เปียกเลย
หมอว่าไงมั่ง หมอว่าดื้อต่อได้แล้ว นั่นบอก หายแล้วดื้อได้แล้ว
หายแล้วไม่ต้องมาแล้ว
No no
หายพอหายเองหรือกินยานี่
หายเอง
คนอย่างกินยาเนี่ย
ถือช้อนมาก็ให้กันแล้ว พูดขึ้นเลย
ไปหมอนน้ำเพชร
โอ้ย
ฮะ
เปียกเป๊ะน้ำน้ำน้ำ
แล้วเอามา
เจ็บเป๊ะ
น้ำเป๊ะ
ทำไมตรงนี้
คุณหมอฉีดยานายแนะ หืม
ไม่
หรือโดนฉีดยาแนะ เว่านำกับบ่เว่านำบัดนี้
นาย
เบิ่งอุ้ยกิน
นายตื่นยัง
กินเนี่ยบักนัด
อืม หืม
เอาได้นะ
เอาเนี่ย เอาพริกเกลือแนะ
ถ้ามันเอาเดี๋ยว
บักนัดหรือสับปะรด
เอาพริกเกลือแนะ
ต้องมาพี่น้อง
มือทำงานเล่นหนูเหรอ
กินสมอย่างอีกไหม
ไปเดี๋ยวเอา
หนูนอนอยู่
ไปหมามันไว้
ไม่ได้เนาะ แม่ไปไล่น้ำโอกาสหน้าจะพาพี่น้องไปไล่หนูอีกก่อน ม่วนกุ๊บเลยละ เนี่ยในกองทาง
นายไปแน่
กินสมอย่างอีหลีพี่น้อง หมู เลอะเต็มที่เลยมันเนี่ย
เละ
เต็มที่เลย
เละ เลอะ
น้องยาหมด
มันต้องกินมือเนาะ
มันกินแบบมันแซ่บกินหลายคน ยำกุบกับกุบกับพี่น้อง
เอะ เออเลยเอะ
นะตอนนี้ตอนนี้เนาะ
จ้า
พากินไปเรื่อยๆครับพี่น้อง มีผลไม้ด้วยล้างข่าวตบท้ายครับ
คือกบเลยเบิ่งไป เอ๊ะมันก็คือกบ
กินเลยลูก
นายตัวอย่าง
เอาครับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
ตัวอย่างนี้
สวัสัดีจ้
บ
สวัสดีจ้า
า
มือเลอะพี่น้อง
ครับ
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 ครับเร็วอย่ายิ้ม
เนี่ย
แนว
เชิดคอนี่คอคือสิฮักนี่พี่น้องว่ะ